มากเลยนะคะ
อะไรนะ
มันเหมือนย่ามากเลยนะคะ
นี่แหละ
มันเหมือนย่ามากเลยนะครับ
ก็เลยชอบทำให้เหมือนมันไง
อัจฉริยะหลายเนาะซ่อน
ครับ ผมเอิ้นว่า
จังไหนจังไปพ้อจังไปเห็นถามบ้าคักแน่
โอ้ นั่งไห้อยู่ข้างถังขยะก็เลยไปเก็บออกมาซะเด้
โอ้ ลูกถังขยะติ คันว่าจังซั่น
ตาย ตาย ตาย
นั่งไห้กองก้นกองกอย อยากกินขนม อยากกินขนมอยู่ข้างถังขยะก็เลยเก็บออกมา
โอ้ ก็เลยเก็บเอามาเลี้ยง
แม่น ที่แรกเห็นแล่นรถไก่ไปอยู่
ครับ
เห็นเขาเจ้าเอาไม้ซัวซัวซัวอยู่ตรงต้นไม้
ครับ
บ่ลงมา แต่ว่าอีกเที่ยหนึ่งสงสัยตกต้นไม้ก็เลยลงมานั่งไห้อยู่ข้างถังขยะ
เอา บ่
ก็เลยอุ้มออกมาเลย
บ่อยู่นี่คนหรือลิงเดี๋ยวนี้คือได้ซัวเอาจังตัวไม้
ลิงค่ะ
<laughs> ลิงครับ
บ้านหนูอยู่ไหนนะลูก
ที่ประโสด
ที่ประโสดอยู่อำเภออะไร
โกสุมพิสัยค่ะ
ซิกเนเจอร์สิ่งดีของโกสุมคืออะไรลูก
ลิงค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
หลากหลายความสามารถ
ครับ ซ่อน ครับ การแสดงออกนะครับ เอิ้นว่าเป็นเด็กอัจฉริยะอีกหนึ่งคนนะครับ อายุแค่
11 ปี
11 ปี พ่อ มักในเสียง
แล้วเพื่อสิฮอด 20 ปีเสียไว้ใส่ความดัง
นั่นแหละพ่อ
ความปัง ความรวย
อ่อนซ้อน
อย่าเพิ่งไปถามว่าความดัง
ครับ
ถามว่านี่ฮู้จักว่าดังคือหยังนี่
ดัง
อีหล่าฮู้จักว่าดังบ่ลูก
ดังแหมบค่ะ
ดัง
เขาบ่ได้ฮู้จักว่าเขาดังบ่ดังเด้ เขาฮู้จักแต่ว่า อ้าย ตุ๊กตา ตุ๊กตา
เออ ฮู้จักแต่ตุ๊กตา
แม่น ผู้ใดเอาตุ๊กตาใหม่ดีใจหลายฮ้องโดดลงไป
โอ้
บ่ฮู้จัก
บ่รู้จักความดังเลย
แม่นครับ
ยังไร้เดียงสาความเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะพ่อเนาะ แม่น นะครับ แม่น คอยบอกคอยสอนก็สิเป็นผู้ใหญ่
แต่ว่าปลื้มหลาย มื้อนั้นไปเสียงวิหค
ครับ
เพิ่นกำลังมิกอยู่
ครับ
ปู่ก็ย่างไปทางหลัง
ครับ
เหลียวหาคนร้อง ผู้ใดสมาเสียงดีแท้ นำหานำไปหาแล้ว พัดยืนมิกติ๊กอยู่ข้างเวที
<laughs>
ก็เลยก้มส่องเบิ่ง เอ้า น้องอาอายตัวนี้
ครับ
ว่าแม่นนกน้อยวไลพรมาร้องเอง
ป๊าด โชคดี
เสียงดีแฮง
โชคดีอยู่พ่อไปเห็นอยู่บ้านพัก
ครับ
คันมื้อธรรมดาพ่อบ่ได้เห็นหน้าง่ายๆเด้นี่
ครับ
เอาตี้ไปใส่จังบ่เห็น
แม่น นี่เขาเป็นคนที่บุคคลทั่วไปหรือเฮาทั่วไปบ่สามารถนำหาเขาเห็นได้ง่ายๆ
โอ้ คันมื้อธรรมดานี่บ่ครับ
แม่นครับ บ่เห็น บอกเลย อีหล่าไปไสลูก
ไปกลอีปูค่ะ
กลอีปู ลงท่งลงท่าไปกลอีปู
ไปกลอีปู
บ่เห็นเลย โอ้ มักลงท่งลงท่า มักหาอยู่หากิน
แม่น
คนอีสานบ้านเฮาเนาะอีหล่าเนาะ
ค่ะ
ธรรมดาละ นอกจากกลอีปูแล้วความสามารถมีหยังอีก
ว่ายน้ำค่ะ ข้ามคลองค่ะ
โอ้ ว่ายน้ำข้ามคลอง
ค่ะ
หาปลาเก่งบ่ หาปลาเก่งบ่
อุ้ย สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ย
เปิด เดี๋ยว
ปลาใส่เบ็ดติลูกให้แบบไหน
หนูหว่านแหค่ะ
โอ้ หว่านแหก็เป็น
ลูกบักห่านี่ขี้คุยอีหลีมาสู่ จะได้เป็นจังซั่นเอา
หว่านแหก็เป็น
หนูเรียนรู้วิชามาจากคุณย่าลำดวน
ถ้าคุณย่าลำดวนหว่านแห ถ้าคุณย่าหอยล่ะ ยกสะดุ้งติ
แม่นค่ะ
คุณย่านี่สอนยังไง
สอนให้หน้าแหล่ค่ะ
สอนให้หน้าแหล่
โอ้ย อันนาแลมันบ่ได้สอนกันนี่ล่ะ
อย่ามาโทษผู้อื่น เจ้าของกับเบิ่งดูแล ตั้งแต่หน้าจะว่าฮอดขา
เอ้า มันก็คือโรคติดต่อกันเนาะ
เดี๋ยวโรคติดต่อยังว่าอีกอยู่
ความแหล่ยังสิมาติดต่อเนาะ
เออ ความแหล่ติดต่อกันไป
อีหล่าฝากพี่น้องทั้ง
เก่งแฮง
ครับ
ศิลปินผู้ไทยแน่
ค่ะ อีหล่าขอฝากเป็นลูกเป็นหลาน ชาวพี่น้อง FC ศิลปินผู้ไทยแน่เด้อค่ะ
พี่น้องครับ ฝากเป็นลูกเป็นหลานศิลป ลูกหลานพี่น้องศิลปินผู้ไทย แล้วก็ได้ยินข่าวว่ามีผลงานเพลงเด้พ่อกำลังสิมีผลงานเพลงปล่อยวันที่เท่าใดก่อนอีหล่า
ไม่
อันนี้ก็แล้วแต่
แล้วแต่ดิน แล้วแต่บุญแต่กรรม
แล้วแต่บุญแต่กรรมติ
เอา เฮ็ดเพลงนี่มันแล้วแต่บุญแต่กรรมได้ตินาง
แม่นค่ะ
โอ้ ตายแล้ว
แม่นค่ะ
จักหน่อยเนี่ยเอา จักหน่อยเนี่ย
จักหน่อยล่ะ
เอาจักหน่อย จักหน่อย
วันที่ 15
ครับ
วันที่
กันยายน
15 กันยายนปล่อยนะคะ ส่วน
ครับ
เพลงหยังลูก
เอิ้นขวัญให้อ้ายค่ะ
เอิ้นขวัญให้อ้าย
เอิ้นขวัญให้อ้าย อีหล่าร้องให้ฟังจักหน่อยเนี่ย
โอ้ย
เอาท่อนไหนคะ
ร้องได้บ่
เอาท่อนไหนคะ
ตอนนี้หนูยังจำ
ล่าสุดถามผู้กำกับแล้ว เอาท่อนไหนคะ
เอาท่อนไหนก็ได้
ข้าสิแม่นครู
แม่น
โอ้ เอาจักหน่อย จักหน่อย เอา
ข้าสิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์บ่บาดบายบันเบี่ยงเบนเข็นจอง ส่ำนี้กะค่ะ
โอ้ แต่ส่ำนี้กะม่วนแล้วพ่อ พี่น้องครับ
แม่น
เอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับ ฝากผลงานเพลงน้องอาอายสกุณาพรที่จะปล่อยภายในวันที่ 15 กันยายนนี้
15 กันยายนนี่พี่น้องนะครับ
ครับ
ฝากไปซอยแชร์หน่อยนะครับ ฝากทุกคนนะครับ แชร์ผู้ละแชร์หนึ่ง
แม่น
ครับ ซอยกัน
ซอยแชร์กัน
ก็ยังดีนะครับ
นะครับ บ่ว่าจะเป็นศิลปินผู้ไทยหรือว่าเสียงวิหค เราเป็นพี่น้องกัน แม่น ซอยกันกดไลค์กดแชร์
ครับ
ซอยกันเด้อพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านคือกันเนาะนะครับ
ฝากน้องอาอายด้วยผลงานเพลงใหม่นำแม่กันแล้วกันพี่น้อง